เรื่องเล่าอาถรรพ์ เขื่อนรัชประภา หากจะพูดถึงภาคใต้ของประเทศไทย ยังมีสถานที่เที่ยวที่สวยงามอีกมากมาย นอกจากทะเลที่ถือว่าเป็นจุดขายแล้ว น่าจะรวมถึงทะเลสาบที่อยู่ในเขตอุทยานและก็อ่างเก็บน้ำต่างๆด้วย โดยวันนี้ ผมจะขอนำเรื่องราวความสยองขวัญของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่ามีความงดงามมาก หากใครเคยได้ไป ก็คงจะติดใจ นั่นก็คือ อ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภา ย้อนหลังกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ได้เกิดเหตุการณ์เรือท่องเที่ยวชนกับเรือหางยาว ผู้ประสบภัยได้รับการช่วยเหลือไว้เกือบจะทุกคน มีเพียงชายสูงอายุคนหนึ่งที่ได้จมน้ำหายไปโดยไม่ทราบชะตากรรม จากนั้น อาสากู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนักประดาน้ำได้ร่วมภารกิจค้นหาร่างผู้สูญหาย แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อหนึ่งในทีมนักประดาน้ำก็ได้เกิดสูญหายไปอีกหนึ่งคน เมื่อค้นหาทั้งคู่ไม่เจอ ชาวบ้านต่างก็พึ่งพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อขอขมาพระแม่คงคา และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณเขื่อนรัชประภา หรือเขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้ ให้ช่วยเปิดทาง เปิดตา ให้ทีมงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่างทั้งสองผู้สูญหายนั้น เพื่อจะเชิญดวงวิญญาณทั้งสองกลับบ้าน และเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ เพราะหลังจากพิธีกรรมเซ่นไหว้ศาลพ่อตาโจงโดง ที่ชาวบ้านเคารพนับถือได้ไม่ถึง 30 นาที ร่างของผู้สูญหายคนแรก ก็ได้ลอยขึ้นจากใต้น้ำไม่ไกลจากจุดที่สูญหาย ก่อนที่ร่างอีกคนหนึ่งจะถูกพบในอีกวันถัดมา นี่เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนไม่อยากจะเชื่อ แต่ชาวบ้านที่นี่ต่างเชื่อว่าสิ่งที่มาบังตาหรือจุดรั้งร่างที่หายไปนั้น ได้ปลดปล่อยทั้งสองขึ้นสู่ผิวน้ำแล้ว ตามคำขอ หลังจากถูกสิ่งที่มองไม่เห็นอำพรางเอาไว้ โดยคุณตาประสงค์วิชัยดิษฐ์ผู้อาวุโสวัย 70 ปี ที่บ้านอยู่แถวนั้น ได้เล่าให้ฟังว่า อดีตบริเวณใต้ผืนน้ำแห่งนี้ คือถ้ำโลงหรือถ้ำโลงศพ เพราะที่เดิมตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า ใช้ฝังและเผาศพคนตายมามากมาย แต่หลังการสร้างเขื่อน ก็ได้ปล่อยน้ำจนท่วมสุสานหมดแล้ว นอกจากนี้ ชาวบ้านที่นี่ยังเชื่อว่าใต้ผืนน้ำแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษานั่นก็คือพ่อตาแม่ยาย ถ้าคนในพื้นที่ทำสิ่งใดที่ดูเป็นการล่วงเกินหรือลบหลู่ ผู้นั้นก็จะพบกับหายนะอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม สาเหตุที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย และมีผู้เสียชีวิตมากมาย ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเรื่องราวของความอาถรรพ์ ซึ่งถ้าหากใครที่เคยไปเที่ยวที่เขื่อนดังกล่าว ก็คงจะพอนึกภาพสถานที่ออก ว่าจะมีบ้านที่เป็นแพลอยอยู่กลางน้ำตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ก็ได้มีนักท่องเที่ยวได้เคยไปพักบนแพแห่งนี้ ต่างก็เคยเจอเรื่องราวหลอนๆมากมาย และก็ได้เล่าต่อๆกันมาแบบปากต่อปาก บางคนเล่าว่า ระหว่างไปพักบนแพช่วงกลางคืน ขณะกำลังเดินออกไปเข้าห้องน้ำ เมื่อส่องไฟฉายกลับมาที่ห้อง ก็ถึงกับขนลุกซู่ เพราะพบว่ามีกลุ่มคนประมาณ 4-5 คน ทั้งชายและหญิง แต่งกายแบบชาวบ้าน นั่งเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ พอสักพัก ก็ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ หรือบางคนออกมานั่งเล่นตรงแพยามค่ำคืน ใช้ไฟฉายส่องเล่นรอบๆแพ แต่กลับเห็นเป็นเงาดำของคนมากมายที่นั่งอยู่บนเขากำลังจ้องมองลงมาที่พวกเขาก็ยังเคย หรือที่หลายคนมักเจอกันบ่อยๆ คือมีเสียงคนเดินอยู่รอบแพยามค่ำคืน พอสงสัยลุกขึ้นมาดู ก็ปรากฏว่าไม่มีใคร พบแต่ความว่างเปล่า และก็มีบางคนเหมือนกันที่นอนอยู่ในห้องพัก แล้วเผลอตื่นขึ้นมาช่วงกลางดึก แล้วก็เห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างนอก เป็นร่างใครก็ไม่รู้ เอาหน้าส่องมองลอดมาจากทางหน้าต่างเข้ามา สังเกตดูเป็นคนตัวใหญ่ๆสูงจนหัวแทบจะเลยขอบหน้าต่างเลยทีเดียว นั่นอาจจะเป็นตัวอย่างของเรื่องเล่าแค่บางส่วน ที่ผมได้เคยได้ยินนักท่องเที่ยวที่ไปประสบพบเจอเรื่องราวแปลกๆมาเล่าให้ฟัง จากการที่ได้ลงมือค้นหาข้อมูล กลับพบว่าหลายคนที่ไปเที่ยวแล้วมีโอกาสพักที่นั่น ต่างก็เคยพบเจอเรื่องราวแบบนี้คล้ายๆกัน เอาเป็นว่า ถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าหวาดระแวงจนไม่กล้าไปเที่ยวที่นี่กันล่ะครับ เพราะเรื่องราวแบบนี้คงไม่ได้เจอกันทุกคนแน่นอน ทางที่ดี ถ้าไปเที่ยวที่ไหน ขอให้รู้จักเคารพสถานที่ไว้บ้าง นั่นคงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่อยากจะฝากไว้ครับ สุดท้ายนี้ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ คุณจะได้รับชมรับฟังก่อนใครเพื่อน